วันนี้เรามีเอกสารชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันเป็นบทวิเคราะห์ที่ เอ ไอ เขียนขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์กระบวนการคิดของผู้ใช้งานคนหนึ่ง ภารกิจของเราใน Deep Dive วันนี้ก็คือจะมาลองแกะรอยดูค่ะว่า เอ๊ะ เส้นทางความคิดของผู้ใช้คนนี้ จากคนที่ถามคำถามง่ายๆ ไปสู่การเป็น prompt engineer ที่แบบซับซ้อนสุดๆ เนี่ย มันเป็นยังไง
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ในบทวิเคราะห์นี้ก็คือ มันแบ่งเส้นทางการเรียนรู้ของผู้ใช้ออกมาเป็นเอ่อสี่ระยะที่ชัดเจนมาก มันเหมือนเราได้เห็นแผนที่วิวัฒนาการเลยครับ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับ เอ ไอ ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ระยะแรกเลยนะคะ ดูเหมือนจะเริ่มแบบง่าย ๆ เลย คือแค่ถามคำถามทั่วไป อย่างเช่น มีแอปอะไรบ้างสำหรับออกแบบ สามดี อะไรทำนองนี้ เหมือนเป็นการลองเชิงก่อน
ใช่ครับ ในช่วงแรกก็เป็นแบบนั้นเลย คือการสำรวจ แต่จุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพอภาษาพูดธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ไม่ตรงใจ ผู้ใช้ก็เริ่มเรียนรู้ไวยากรณ์ของ เอ ไอ ทันที
อ๋อ ไวยากรณ์ของ เอ ไอ
ครับ มีการใช้คำสั่งเฉพาะ เช่นกำหนดบทบาทหรือ role เพื่อบังคับให้ เอ ไอ ตอบในมุมมองที่เราต้องการ มันคือการเปลี่ยนจากการถามลอยๆ มาเป็นการสร้างกรอบให้คำตอบอะครับ
อืม พอเริ่มเข้าใจภาษาของ เอ ไอ แล้วผู้ใช้ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ ดูเหมือนว่าสเต็ปต่อไปนี่คือการทดสอบแบบสุดขั้วเลย
ใช่เลยครับ
คือสั่งให้ เอ ไอ ทำในสิ่งที่มันทำไม่ได้ อย่างการสร้างไฟล์ .xml หรือ .docx
ถูกต้องครับ แล้ว เอ ไอ ก็ทำไม่สำเร็จจริง ๆ ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มันคือตอนที่ผู้ใช้เลิกมอง เอ ไอ เป็นแค่ผู้รอบรู้ แล้วเริ่มมองเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่มีข้อจำกัด
อ๋อ เหมือนเป็นเครื่องจักรที่มีสเปคของมัน
ภาพนั้นเลยครับ พอรู้ขีดจำกัดแล้ว เขาก็เรียนรู้ที่จะควบคุมผลลัพธ์ในรูปแบบอื่นแทน เช่น สั่งให้ออกข้อมูลมาเป็นตาราง หรือว่าเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล แทน
ทึ่งมากเลยค่ะ คือแทนที่จะยอมแพ้เมื่อ เอ ไอ ทำบางอย่างไม่ได้ ผู้ใช้กลับใช้ความล้มเหลวนั่นแหละ เป็นข้อมูลเพื่อเรียนรู้ต่อ เหมือนเป็นการทำ reverse engineer ความสามารถของ เอ ไอ เลย แล้วหลังจากที่เขาเข้าใจขีดจำกัดแล้ว เขาไปต่อยังไงคะ
เขาก้าวไปสู่ระยะที่ สาม ครับ คือการทดสอบความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในระดับลึก มีการใช้ศัพท์เทคนิคทางวิศวกรรมไฟฟ้าขั้นสูงเลยนะ เช่น อาร์ ซี บี โอ
อาร์ ซี บี โอ
ครับ หรือคำว่า flyback converter ที่เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบเฉพาะทางมาก
อืม
ๆ การที่ผู้ใช้เจาะจงศัพท์เทคนิคระดับนี้ แสดงว่าไม่ได้ต้องการแค่ข้อมูลทั่วไปแล้ว แต่กำลังทดสอบว่า เอ ไอ เข้าใจความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ในสายงานวิศวกรรมจริง ๆ หรือเปล่า
เหมือนการบังคับให้ เอ ไอ พิสูจน์ตัวเองเลย